แถลงการของกลุ่มประชาชนคนรักประชาธิปไตย ทุกภูมิภาครวมพลขอคัดค้านที่นายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้งให้บุคคลที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนทำรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมหรือมีตำแหน่งใดๆในรัฐบาลซึ่งทางกลุ่มคนเสื้อแดงขอยืนยันให้กำลังใจพร้อมกับให้การสนับสนุนรัฐมนตรีที่เคยร่วมต่อสู้เคียงข้างมวลชนเป็นตัวแทนของมวลชนทำงานต่อไปในตำแหน่งเดิมที่เป็นอยู่เพื่อทำงานรับใช้ประชาชนให้สำเร็จผลตามที่ได้สัญญาไว้กับประชาชนซึ่งประชาชนกำลังเฝ้ามองดูไปฟังแถลงการตัวเต็มจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครับสำหรับในวันนี้สิ่งที่เราได้จัดกิจกรรมในครั้งแรกในครั้งนี้ก็คือเรามีวัตถุประสงค์ในการที่จะรวบรวมมวลชนที่เป็นผู้รักประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นสายเลือดที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่ในเวลานี้จึงนัดกันมากินข้าวนะพูดคุยปรึกษาหารือสอบถามถึงความ ที่เราเคยร่วมต่อสู้กันมาครับ
ค่ะ สำหรับการแต่งตั้งครม.ชุดใหม่หรือจะปรับครม.ชุดใหม่เนี่ยคะเราอยากให้ ถึงสักปีหนึ่งค่ะให้เขาทำงานได้สักปีหนึ่งนะคะเพื่อที่ จะได้มีผลงานที่ชัดเจนก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสสหลายๆท่านนะคะ อย่างเช่น กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะของพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนตอนนี้กำลังเร่งทำผลงานอยู่ ยังทำงานไม่ไม่เป็นที่เรียบร้อยยังไม่เป็นที่ประจักษ์เนื่องจากว่างบประมาณเพิ่งจะผ่านนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้โอกาสรัฐมนตรีทุกคนได้ทำงานต่ออีกสักระยะหนึ่งนะคะ ค่ะ
ครับเราเราก็เฝ้าติดตามนะครับว่า หลังจากที่พรรคเพื่อไทยเป็น ผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเราให้โอกาสและเราให้เวลาในนามของพี่น้องประชาชนเราติดตามในการที่จะทำผลงานเป็นที่ประจักษ์ตอนนี้เราถือว่าการทำงานของรัฐบาลในชุดนี้ยังให้ความไว้วางใจกับพี่น้องประชาชนแต่ว่าในการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นก็ถือว่า บางท่านอาจจะยังไม่มีผลงานหรือ มันเป็นเวลาอันสั้นเราให้เวลาและเราให้โอกาสอยู่แล้วครับแปลว่า รัฐบาลในรอบหกเดือนที่ผ่านมาก็แปลว่ายังทำงานเข้าตาในคณะทำงานของเราทุกคนนะฮะในภาคประชาชนเราถือว่าก็ถือว่ามันเวลาสั้นเหลือเกินที่เราจะประเมินกันได้ซึ่งในนี้นะฮะพี่น้องคนเสื้อแดงทุกคนตามที่เรา
ใช่
สอบถามสาวเสียงกันว่าเราควรให้เวลากับรัฐบาลให้ทำผลงานปรากฏอย่างชัดเจนอย่างกรณีที่เรารอได้นั่นก็คือดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยทางรัฐบาลบอกว่าต้องใช้เวลาก็ควรจะมีมาตรการที่ชัดเจนรัดกุมและไม่เสี่ยงต่อการผิดกฎหมายอะไรเนี่ยเรารอได้ครับในเรื่องนี้ ก็ถ้าเป็นรัฐบาลผสมนั้นก็แปลว่าตอนนี้ตามที่ นายกรัฐมนตรีได้เอ่ยหลายครั้งนะครับว่าเราจะคิดว่าเป็นพรรคโน้นพรรคนี้ทุกคนเนี่ยอาสาเข้ามาทำเพื่อประชาชนโดยพร้อมหน้ากันทุกพรรคการเมืองอยู่แล้วเราก็เห็นใจและเราเข้าใจถึงสถานการณ์ที่รัฐบาลต้องมาต่อนะต่อยอดในการพัฒนาประเทศนั้นค่อนข้างจะมีปัญหานะครับค่อนข้างจะมีในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณด้วยเราถือว่าถือว่าเป็นพรรคร่วมที่ มีความรู้สึกว่ายังเข้าตากับพี่น้องประชาชนอยู่นะครับเรายังให้โอกาสทุกพรรคการเมืองที่มีส่วนร่วมกับรัฐบาลในในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะเราก็เห็นใจนะคะว่าตอนนี้นะคะทุกพรรคเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เพราะฉะนั้นการจะทำอะไร เราก็เห็นว่าทุกคนทุกพรรคก็ปรองดองกันดีนะคะ เห็นด้วยโดยเฉพาะยิ่งเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะตอนนี้ทาง ทุกทุกพรรคเลยไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือพลังประชาประชารัฐหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็บอกว่ายินดีที่จะสนับสนุนนโยบายนี้แต่ต้องทำให้ถูกกฎหมาย
ค่ะ
เ
ถูก
ค่ะ
พราะฉะนั้นมันเลย
กฎหมาย
ค่ะ
ช้าไปนิดนึงเราก็เราก็
ต้องถูกกฎหมายค่ะ
ยินดีที่จะยอมรับค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอโอกาสให้ทุกคนได้ทำงานนะคะ ทุกคนถึงว่าน้องถามว่าการเป็นพรรคร่วมใช่ไหมคะ เราเป็นคนไทยเหมือนกันรักกันนะคะ ประเทศไทยมีการแตกแยกมานานแล้วนะคะ เราอยากให้ทุกคนรักกันนะคะ อยากให้เป็นสยามเมืองยิ้มนะคะ ทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้ เพราะอาสามาเพื่อรับใช้ประชาชนนะคะ แล้วเราก็อย่ามากระแวงนะคะ เพราะเราเพิ่งเริ่มต้นทำงานนะคะ ผลงานจะทำเหมือนเราเคยอยู่ใน ไอ ซี ยู นะคะ เศรษฐกิจเมืองไทยเหมือนคนไข้ ไอ ซี ยู นะคะ ไม่ใช่อยู่ๆจะวิ่งเดินรุกนะคะ ค่อยๆขับเคลื่อนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่าขัดขากันเองนะคะ เรายินดีกับรัฐบาลชุดนี้นะคะ แล้วก็เสียงของคนเสื้อแดงของเราที่มาเพื่อความสามัคคีและรักกัน เราไม่อยากใช้กลุ่มโน้นกลุ่มนี้นะคะ เรารักในประชาธิปไตยทุกคนนะคะท่าน
ครับ
ค่ะก็ฝากให้พรรคเพื่อไทยนะคะตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ทาง นายกรัฐมนตรีนะคะก็ให้เห็นใจพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงนะคะที่ออกมาวันนี้ให้เห็นความรู้สึกของคนเสื้อแดงด้วยนะคะว่าเราต่อสู้กันมานานมากทีเดียวนะคะยังไงก็ขอให้ท่านตั้งใจทำงานไปให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ
ครับ
อย่างที่รัฐบาลสมัยท่านทักษิณชินวัตรที่ยังอยู่ในใจของประชาชนตลอดตลอดมาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรืออะไรแล้วแต่ท่านรัฐบาลชุดนี้ทำได้จริงๆนะคะก็อยากให้รัฐบาลชุดนี้สามารถที่จะต่อยอดจากสมัยที่เราเคยเป็นรัฐบาลมาก่อนนะคะให้สำเร็จ แล้วก็ให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นต่อไปค่ะ
ครับอย่างหนึ่งที่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมกันในวันนี้เราถือว่าเรายังสนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาลในนามของพรรคเพื่อไทยเราให้โอกาสเรายอมรับฟังในกติกาแต่ว่าท่านต้องฟังเสียงประชาชนท่านให้นโยบายอะไรไว้นะท่านต้องทำตามที่ได้วางนโยบายไว้เราพี่น้องประชาชนข้างหลังและก็ คนเสื้อแดงทั่วประเทศเราเรายังไว้วางใจในการดำเนินการของรัฐบาลในยุคนี้อยู่นะครับเราขอให้ท่านต้องทำตามนโยบายหาเสียงของท่านไว้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับฝากด้วยนะครับ